สวัสดีครับนะครับสวัสดีท่านผู้ชมจากทางบ้านทุกท่านนะครับอตอนนี้ผมนะครับเอศิวัฒน์สิงหสุตกรนะครับหรือเจ้าของเพจวางแผนการเงินกับ Insurance นะครับวันนี้ผมจะมาคุยกันนะครับกับนักวางแผนการเงินคนเก่งของเรานะครับพี่กิตนะครับหรือคุณสุรกิจพิทักษ์ภากรนะครับเจ้าของเพจวางเงินให้ถูกที่ก็เป็นเศรษฐีได้นะครับแล้วก็ Kevin's Daddy นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นว่าคนไทยนะครับคนเราควรจะต้องวางแผนการเงินอย่างไรในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะครับเอาล่ะครับสวัสดีครับพี่กิตครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะขอเริ่มที่เราเราพอทราบกันนะว่าบทบาทของพี่กิตเนี่ยหลักๆนอกเหนือจากเป็น aomMONEY Guru เขียนบทความหรือว่าทำงานกับ aomMONEY แล้วหน้าที่หลักของพี่กิตก็คือเป็นนักวางแผนการเงินอิสระเป็น
ครับ
ซี เอฟ พี ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จากประสบการณ์พี่กิตนะครับในช่วงปีหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ช่วงวิกฤตโควิดเริ่มมาเนี่ยนะฮะพี่กิตก็น่าจะไปยังทำงานอยู่เนาะว่าไปเจอลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายเก่าหรือรายใหม่ไปรีวิวแผนลูกค้าเก่านะครับหรือว่าไปเจอลูกค้าใหม่เนี่ยจากประสบการณ์ตรงนี้ในช่วง
ครับ
สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับอยากทราบว่าพี่กิตได้พบปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นไหมว่าไอ้การเกิดวิกฤตโควิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อลูกค้าเก่าเรายังไงเราต้องปรับแผนอะไรยังไงของเขาไหมฮะหรือว่า
อืม
ลูกค้าใหม่ๆที่มาวางแผนกับเราเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับโควิดอะไรเป็นพิเศษบ้างนะฮะ
ครับ โอเค ถ้ามองเลยเรื่องงานนะครับที่ออกไปเราคงเผชิญกันหมดคือเราต้องอาจจะต้อง
ครับ
dis อ่า social distance ใช่ไหมก็เจอกันยากหน่อยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือแต่การที่เรามีโอกาส
ครับผม
contact ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเนี่ยทำงานลักษณะที่ว่าไม่เจอกันก็ยัง ไลน์ call หรือใช้ระบบ Zoom Meeting ต่างๆเนี่ยเราคุยกันได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือการการทำงานในช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับแต่พอเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนรู้จักหรือลูกค้ามากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขากังวลคล้ายๆกันคือเออเรื่องอาชีพของเขานะครับว่าความมั่นคงในอนาคตเนี่ยเออเขาจะมีปัญหาไหมอันที่หนึ่งแล้วเรื่องการลงทุนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเราคงเห็นว่ามันมีการตกมาเยอะใช่ไหมเรื่องพอร์ตต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปพูดคุยให้เขารู้สึกว่ามันเอ่อมันคือการ
ครับ อ่า ครับ
panic ช่วงแรกระดับหนึ่งเออมันก็สามารถที่จะกลับมาได้นะครับอันนี้นั้นจริงๆแล้วสิ่งประเด็นคือวันนี้เราต้องไปตรวจสอบเขาครับว่าวันนี้
ครับ ครับ ครับผม
ลูกค้าที่มาคุยกับเราเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินเขามีปัญหาไหมถ้าไม่มีปัญหา
อ่า
เขายังยังไปต่อได้คือบางคนเนี่ยมันกังวลเหมือนคนอื่นเราเราเห็นในข่าวเยอะไงบางคนจะฆ่าตัวตายบางคนไม่ได้เงิน
อืม ฮะ
ห้าพัน นะครับอันนี้คือเราเห็นสังคมมันเป็นอย่างนี้แต่คนที่เรารู้จักหรือคนลูกค้าเราเนี่ยเราต้องไปคุยคุยเนี่ยว่าการที่เขาคนที่มีปัญหากันเยอะเนี่ยส่วนใหญ่คือเงินสำรองเขาอาจจะไม่ได้เตรียมมากพออย่างน้อยแบบเขาน้อยเกินไปหรือบางทีใช้เดือนชนเดือนใช่ไหมครับน้องเอก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสพูดคุยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่อย่างน้อยเราให้ความรู้เรื่องนี้อย่างน้อยเขาจะรู้เลยว่าเขาอาจจะยังสบายใจอยู่ได้นะครับรายได้เขายังพอที่จะหรือเงินสำรองฉุกเฉินยังพอที่จะไปต่อได้หกเดือนหนึ่งปีสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้น้องเอ
ครับ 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 พี่กิตเจอเคสลูกค้าที่มีปัญหาเลยไหมเช่นโอ้มารีวิวลูกค้าเก่าคนนี้ปรากฏว่า
ครับ ครับ
เก็บข้อมูลทบทวนแผนอะไรกันนะปรากฏว่า
ครับ
เงินเดือนรายได้ลดไปมากเลยไอ้แผนที่ประเมินไว้ปีที่แล้วเนี่ยว่า
อืม
projection รายได้ประมาณนี้ปีนี้รายได้หายไปครึ่งนึงหรือว่า
อืม
เงินสำรองฉุกเฉินมันไม่เพียงพอหรือว่าประกันมันไม่มี
ครับ
พอพออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
รายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างครับมีเจอบ้างไหมฮะอย่างเงี้ยฮะ
คือ คือส่วนใหญ่เจอระยะสั้นๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยน้อยมากเลย เพราะว่าเราให้ความรู้เขาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องวางแผนการเงิน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ แต่จริงๆส่วนตัวที่เจอนะน้องเอไม่ค่อยมีใครแบบโหแบบเครียดอะไรเงี้ยน้อยมาก แต่ แต่ แต่มี มีไหมมีครับ คือธุรกิจเขาโดนปิดอะไรเงี้ย แต่เราก็หาแหล่งเงินสำรองให้เขา
อ่าอย่าง
อย่างเช่น อ่ะล่าสุดก็มีคนที่มาขอเขาเรียกว่า ดีเลย์การจ่ายเบี้ยประกัน เคยที่จะ ดี ซี เอ ก็เฮ้ยขอเบรกก่อนได้ไหม อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะทำได้นะครับ
อ่า
รวมไปถึงบางคนหนักกว่านั้นเลย เงินสำรองฉุกเฉินไม่มีเลยเนี่ยน้องเอ
ครับผม
พอดีว่าเขาอาจจะลืมไปว่าเขามีแหล่งตัวมูลค่าเงินสดจากกรมธรรม์เขาก็ไปใช้ได้ อันเนี้ยมีบ้าง
เหมือนกับตอนที่เราวางแผนไว้ปีที่แล้วก็เราก็แนะนำเขาว่าต้องมีอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ทำหรือว่าเอาดันเอาเงินสำรองไปใช้อย่างอื่นอะไรแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ต้องเราก็ต้องหาแหล่งเงินสำรองอื่นเขาซึ่งทางเลือกทางหรือทางเลือกหรือทางออกหนึ่งก็คือการมีมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์อาจจะเอามากู้เงินหรือว่าเอามาช่วยได้
ครับ ใช่ ใช่คือ เขามาเช็คดอกเบี้ยกับเราแหละว่า เอ้ย เงินพี่ถ้ามันอยู่
อ่า
ถ้ากู้ออกมาได้ไหมอ่ะ บอกได้ครับพี่ ถ้าเกิดพี่หาดูแล้วเราเงินสำรองเราไม่พอจริงแล้วครับ เราต้องจ่ายพนักงานหลายคนเนี่ย เราขอเอามาหมุนก่อนได้นะ ดอกเบี้ยมันถูกมาก
โอเค
อ่า ตรงนี้ครับ
ครับผมนั่นก็แปลว่าเท่าที่ฟังแล้วก็คือแน่นอนละก็คงหนีหนีไม่พ้นนะไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ย่อมกระทบกับรายได้แน่นอนนะครับโควิดตรงนี้แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ปรับปรุงแผนไปว่าเงินสำรองที่มีอยู่ยังพอไหมรายได้ที่ขาดไปเป็นยังไงแล้วอย่างพี่กิตเนี่ยให้คำแนะนำเกี่ยวกับลูกค้ากลุ่มนี้ยังไงบ้างถ้าเกิดว่ามีคนฟังของเราอยู่เนี่ยแล้วก็เจอผลกระทบจากโควิดเหมือนกับที่ลูกค้าพี่กิตเจออย่างเงี้ยอยากเขาอยากรู้ว่าเขาควรจะต้องปรับแผนอะไรยังไงของเขาของเขาบ้างครับเช่นหุ้นตกอย่างเงี้ยที่พี่กิตบอกว่าให้คำแนะนำเขาคลามดาวเขานี่คือพี่กิตคือให้ให้หลักการเขาไปอย่างไรหรือว่าในเรื่องของเงินสำรองต้องเพิ่มต้องเพิ่มไหมหรืออย่างไรรายได้ที่ขาดไปเราแนะนำเขาไปอะไรยังไงครับ
ครับ เจอ ครับ ใช่ ใช่ ปัญหาอย่างที่บอกภาพรวมมันอยู่ที่เงินที่เขาเป้าหมายทางการเงินเขาอะมันอยู่ตรงไหนดีกว่าถูกไหมน้องเอ
ครับ
คือบางทีส่วนใหญ่คนที่เขามีปัญหาเพราะว่าคนที่มีปัญหาในช่วงเนี้ยบางทีเป้าหมายเขามีแต่ระยะสั้นไงน้องเอ
อ่า
ถูกไหมฮะ แต่คนที่มีเป้าหมายระยะยาวที่เขา
ครับ
plan ไว้เช่นเกษียณอายุหรือการศึกษาลูกเนี่ยมันอีกสิบปียี่สิบปีอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไป
ครับ
educate เหมือนเดิมเช่นการลงทุนระยะยาวถ้าเราฟัง เกสก่อนๆไม่ว่าจะเป็นวันกว่าที่ผ่านมาเนี่ยวันครึ่งวันแล้วเนี่ยก็คือเขาจะบอกเลยว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยลดความเสี่ยงได้อ่าก็คือเราเราเขาเรียกว่าอย่าไปพานิคตกใจอันนี้อันที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีแผนการเงินที่เป็นเป้าหมายระยะยาวเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือเราเรารู้อยู่แล้วว่าระหว่างทางมันอาจจะเจอความเสี่ยงเนาะถูกไหมนะครับแต่ถ้าเรา ดี ซี เอ เราจัดพอร์ตที่เหมาะสมอย่างน้อยเนี่ย เนี่ยมันมันอาจจะมีทั้งกลุ่มที่ไม่ดีกลุ่มที่ดีผสมกันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมฮะแต่ถ้าเราทิ้งระยะยาวอ่ะเขาเรียกว่าใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เขาต้องการ
ครับ อ่า
อันนี้คือสิ่งที่เราให้ความรู้ตลอด
นั่นนั่นนั่นก็แปลว่า เวลาเราไปคุยเรื่องการลงทุนหรือวางแผนการลงทุนให้เขานะครับหรือว่า
ครับ
คนที่วางแผนการลงทุนเองเนี่ยเราต้องเห็นภาพก่อนถูกไหมเห็นภาพว่าเฮ้ย
เห็นเป้าหมาย เห็นเป้าหมาย
อ่าเห็นเป้าหมายว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็อาจจะต้องเห็นภาพว่า
ใช่ ใช่
worst case อะถ้าเราจะเจอในอนาคตมันเป็นประมาณนี้
ใช่
นะเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนว่าเนี่ยเราต้องคุยกันคือ
ใช่
อ่าผมถ้าจากประสบการณ์ของผมนะก็คือบางคนเราอาจจะคุยเรื่องการลงทุนนี่แค่เรื่องของผลตอบแทนอย่างเดียวแต่เราอาจจะขาดการสื่อสารเรื่องความเสี่ยงถูกไหมฮะ
ใช่ ๆ
อ่าแต่นั้นการลงทุนที่ดีก็คืออาจจะต้องคุยกันตั้งแต่แรกเนาะว่าเนี่ยมันถ้าจัดพอร์ตประมาณนี้ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะลบได้ประมาณนี้เรารับได้ไหมอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ๆ อย่างน้องเอ๊นะ
อ่า
เวลาเราวางแผนเกษียณเนี่ย เราจะไม่ได้ ไม่ ไม่คาดหวัง return ที่แบบ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้มัน มันดูเสี่ยงเกินไป
อ่า
เราก็จะบอกลูกค้าที่วางแผนเนี่ย ที่ผมจัดพอร์ตเรากลางๆครับ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันพอเป็นไปได้ที่พอร์ตที่มันไปได้อยู่แล้ว ถูกไหมฮะ
ครับ
ระยะยาว อันเนี้ย
อ่า
แต่ถามว่าถ้าพี่เกิดได้เจ็ดได้แปด พี่ก็เกษียณเร็วขึ้นไง ก็ไม่ดีเหรอ ถูกไหม
อ่า
อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะ
ครับแล้วเรา
play safe ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ อ่า
หลักการวางแผนเราก็เหมือนกับ conservative ไว้ก่อนนะแล้วถ้าเกิดได้ดีมากกว่านั้นก็คือตามนั้นส่วนวิธีการลงทุนส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีระยะเวลาลงทุนยาวนานส่วนใหญ่พี่กิตก็ใช้วิธีการแบบไหนครับแบบนี้ให้
ใช่ ครับ
ดี ซี เอ สะสมไปถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ลูกค้าพี่กิตก็จะเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้แบบตูมตามเป็นเงินก้อนนะฮะเพราะถ้าเป็นเงินก้อนเนี่ยพี่กิตเป็น
อ่าโอเค
specialist คือเป็น partner ให้ไป invest อยู่แล้วนะครับ เป็นกอง private fund ต่างๆ แต่คนที่ ดี ซี เอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพนักงานประจำนะครับ ที่เป็นฝ่าย
ครับ
บริหารต่างๆเนี่ยพวกนี้เขาอาจจะต้อง ดี ซี เอ ผ่านกองทุนรวม แล้วได้หักภาษีไปด้วย ถูกไหมอ่า
ครับ
อาร์ เอฟอย่างเงี้ยก็เราก็จะช่วยให้เขาประมาณเนี้ย
โอเค โอเคเพราะยังไงทุกคนก็ต้องสมมุติว่าเป็นพนักงานเงินเดือนก็ต้องซื้ออะไรลดหย่อนภาษีอยู่แล้วเนาะ
นะต้องเอ
อาร์ เอ็มเอฟอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เก็บเป็นทุกๆเดือนไปก็เสมือนว่ายังไงเสียไม่ว่าตลาดจะดีจะจะแย่เราทำงานมีรายได้เราก็ต้องเก็บเงินอยู่ดีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค แล้วจากในสายตาของพี่กิตนะครับคิดว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเกิดวิกฤตอย่างนี้ขึ้นน่ะ
ครับ
มันทำให้มุมมองในเรื่องของการวางแผนการเงินของลูกค้าของพี่กิตหรือว่าของสายตาของคนทั่วไปเปลี่ยนไปบ้างไหมเช่นเออเราจะเริ่มน่าจะตระหนักมากขึ้นตระหนักเรื่องความเสี่ยงตระหนักเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ อื มใช่เลย น้องเอถูกต้องเลย
อืม
คือสมัยก่อนอ่ะ บอก บอกง่ายๆเลย เวลาเราที่อธิบายวางแผนการเงินให้กับใครก็ตาม ไม่ว่าจะลูกค้าหรือ อ่ะ แม้กระทั่งเวลาเราสอนต่างๆ เขาไม่เห็นภาพนะว่าไอ้เงินสำรองฉุกเฉินมัน มันเอาไปทำไม
เออ
อ่ะถูกไหมเออ
ใช่ไหมฮะเงินสำรองฉุกเฉินนี่คือเสียโอกาสหรือเปล่าทิ้งไว้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ แต่วันเนี้ยมันไม่ต้องอะไร มันเห็นชัดเจนเลยว่าการไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย
อืม
มันลำบากมาก และเขาเรียกว่าเครียดมากๆกับใครที่มีเงินแค่เดือนเดียว อย่างเงี้ย แล้วเราเห็นรีเสิร์ชอยู่แล้วว่าคนไทยเรามีเงินออมสำรองเนี่ยน้อยมากๆไม่ถึงเดือนอ่ะเออ
ครับ ยังไม่ต้องคิดเรื่องเงินเกษียณเลย
ใช่ใช่คือเอา
เอาแค่เงินนี้มา
คือเราเห็นเลยว่าวันเนี้ยพอมันมีวิกฤตโควิดเนี่ย การเงินใน ในเราเห็นแบบพิสูจด้วยเห็นภาพในข่าว ถูกไหมฮะคนไปต่อแถวรับของหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มัน มันเกิดแล้วคนลงทะเบียนตอนแรก สาม ล้านใช่ไหมรัฐบาล ตอนนี้คน คนลงยี่สิบ
ไม่พอ
ยี่สิบ กว่าล้าน อย่างเงี้ยคือเราเห็นอยู่แล้วว่าคนมีปัญหาทางการเงินเยอะ
ครับผม
แล้วเงินสำรองฉุกเฉินไม่พออย่างน้อยเนี่ย สามเดือนจริงๆตอนนี้อาจจะเสี่ยงไปแล้ว บางคนบอกหกได้ไหม อ่าแปดเดือน
อืม
สิบ เดือน สิบสอง เดือนไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ที่คนอาจจะเปลี่ยนไป อันนี้คนน่าจะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าวิกฤตคราวหน้ามาอีก คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกเฮ้ยวิกฤตมันมันไกลตัวเราอ่ะ แต่ผมว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันเข้าถึงทุกรากหญ้าถึงจนกระทั่งคนรวยเลย
ฮะ
เราจะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าชีวิตเราอีกสิบปีจะเจออีกครั้งหรือเปล่า
ใช่
ถูกปะน้องเอ
ครับผม
มันอาจจะต้องมีวิกฤต
อ่า
เพราะงั้นถ้าคุณมีวิกฤตรอบสองรอบสามในอีกสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้า เราแผนแผนการเงินเราเป็นยังไง เราได้รับรองแผนการเงินเราดีแค่ไหนหรือยังอ่าเนี่ยครับน้องเอ
ครับ แล้วอย่างอย่างอ่าอย่างการเกิดเอ่อเหตุเหตุโควิดอย่างเงี้ยหรือว่าวิกฤตครั้งนี้มากขึ้นอ่ะมันส่งผลต่อหลักการวางแผนการเงินที่เราเคยเรียนรู้มาไหมฮะว่าเฮ้ยไอ้หลักการเดิมๆบางอย่างมันต้องปรับนะหรือว่ามันมีหลักการใหม่ๆเข้ามาอะไรไหมครับเช่น
ครับ ครับ
อย่างเช่นเรื่องเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าสามเดือนถึงหกเดือนนี่ก็น่าจะพอแล้วพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันตกลงมันพอหรือเปล่าหรือมันควรจะมากกว่านั้นหรือว่าในเรื่องของการวางแผนเรื่องอื่นๆวางแผนประกันอะไรเงี้ยหลักการมันเปลี่ยนไปบ้างไหมฮะหลังจากเกิดเกิดวิกฤตครั้งเนี้ย
อ่า จริงถ้ามองถึงหลักการมันพิสูจมากขึ้นว่าหลักการมันถูกต้องนะ แต่โอเคว่าตัวเลขมันอาจจะต้องเจาะลึกไป เช่นเมื่อกี้เราคุยเรื่องเงินสำรองฉุกเฉินใช่ป่ะ สมัยก่อนเราจะบอกว่าเอ้ยสามเดือนหกเดือน
ฮะ
แต่ตอนนี้ต้องดูเป็นต้องเจาะลึกเป็นอาชีพเลย
พอละ อืม อ่าโอเค
นะน้องเอ
แสดงว่า
สามเดือนอาจจะเหมาะกับราชการอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวเลขตัวตัวเลขตัวเนี้ย
อืม
ตัวเลขตัวนี้ไม่ใช่ตัวเลขมาตรฐานว่าทุกคนต้องใช้ตัวเลขเท่านี้
ไม่มาตรฐาน ไม่มาตรฐาน
อ่าครับ
แต่มันเจาะเป็นอาชีพแล้ว สมมุติว่าถ้าวันนี้น้องเอเราเราเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ย เราจะไปคุยกับคนที่ทำงานธุรกิจสายการบิน
ครับผม
เราจะต้องให้ให้สำรองกี่เดือนอ่ะน้องเอสามเดือนอาจจะไม่พอหกอาจจะเสียวเลยสิบสองดีไหมพี่
โอ้โห
ถูกเงี้ยถูกไหม
คือเมื่อก่อนนี้เราอาจจะคิดว่านักบินนี่มั่นคงเป็นอาชีพเนาะรายได้เยอะแล้วเกิดอย่างนี้ขึ้นบางทีเราต้องเปลี่ยนมุมมองเลยหรือคุณหมออะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
เออ ใช่ครับ หรือ หรือเซเลบนะเอาเอาดาราเนี่ย
ครับผม
ดารานักแสดงนักดนตรีนะฮะ สำรองสิบสองเดือนดีกว่าไหม <laughs> ตอนนี้ถูกไหม
<laughs>
เออเพราะว่าทุกวิกฤตเช่นมีห้ามมีงานรื่นเริงต่างๆหรืออะไรเนี่ยมันเจอเราเจอมาเยอะแล้วอ่ะถูกไหมฮะอ่าตอนนี้เพราะฉะนั้นอาชีพบางอาชีพต้องคือมันเจาะลึกมากขึ้นแล้วว่าเงินสำรองฉุกเฉินสามเดือนอาจจะพอสำหรับคนที่ทำงานประจำมั่นคงเช่นราชการและวิสาหกิจอาจจะมั่นคงถูกไหมฮะแต่ถ้าหกเดือนอาจจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนแบบเราทั่วไปสมมติถ้าแบบเราทั่วไปอ่ะหกเดือนแต่ถ้าเป็นบางอาชีพเฉพาะเจาะจงฟรีแลนซ์ต่างๆสิบสองเดือนดีไหมครับ
ครับ อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเจาะเป็นอาชีพแล้วอ่าครับ
ครับ พอเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยมากขึ้นเนี่ยเนาะผมคิดว่าเท่าที่เราคุยกันมาคือเราเชื่อว่าคนไทยเราน่าจะตระหนักเรื่องของความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนมากขึ้นเราเราเห็นภาพแล้วว่าอ๋อไอความเสี่ยงมันเป็นประมาณนี้นี่เองแล้วอย่างนั้น
<coughs> ครับ ใช่ใช่ครับ
ในเรื่องของถ้าเราจะถ้าเกิดมีคนคนนึงมาถามพี่กิตว่าแล้วเราจะวางแผนเพื่อจัดการความเสี่ยงอย่างนี้ยังไงดีล่ะถ้าก็ถ้าวิกฤตคราวหน้ามันมาถึงอย่างเงี้ยเราเราเราอยากจะวางแผนเพื่อเตรียมตัวรับมือวิกฤตคราวหน้าเนี่ยเรื่องความเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะทุกด้านนะฮะ
ครับ
พี่กิตให้หลักการในการวางแผนบริหารความเสี่ยงเขาไว้ยังไงเพื่อจะเตรียมรับมือกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในคราวหน้าต่อไป
อืม อ่าถ้าจะเริ่มต้นเลยนะเราเผื่อไว้สำรองไว้คราวหน้าอันวินัยการเงินต้องสำคัญที่สุดนะครับวินัยการเงินก็คือรายรับต้องมากกว่ารายจ่ายวันนี้คนเป็นหนี้กันเยอะอันที่หนึ่งเลยฮะคือพื้นฐานนะถ้ามองพื้นฐานเนี่ยวินัยการเงินรายรับมากกว่ารายจ่ายเช็คก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ
ครับผม
เรามีเก็บก่อนใช้หรือเปล่าเราเก็บเราวินัยการเงินเป็นยังไงนะครับแล้วเงินสำรองที่เราคุยกันเมื่อกี้พอไหมหกเดือนเอาสำรองก่อนไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ต้องจัดการถ้า
อา ครับ
step แรกผ่านก็เป็นเรื่องโอนความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินเช่นรถอย่างเงี้ยเราเกิดไปชนคนไหนเข้าก็มีคนจ่ายให้ดีไหมหรือเป็นสุขภาพโรคร้ายเพราะว่าอะไรฮะ
ครับ ครับ
สุขภาพโรคร้ายเราคงเห็นช่วงโควิดอยู่แล้วว่าใครๆก็ต้องถามหาประกันโควิดถูกไหมฮะ
ฮะ คนตระหนักกันเยอะมากเลยตอนนี้
อ่า ใช่ อ่าตอนนี้เริ่มซาเนาะอ่าวันนี้มีคนติดเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วหลังจากนี้ล่ะคือมันไม่เลือกนะฮะว่าการเจ็บป่วยโรคร้ายมะเร็งเนี่ยเขาจะไม่เลือกนะวันนี้คนคุณมีเงินเยอะถึงจะให้เป็นมะเร็งได้ไม่ใช่นะครับอ่าหลังจากนี้สมมติว่าโชคร้ายเจอสองต่อเศรษฐกิจก็ไม่ดีธุรกิจก็มีปัญหาแล้วเกิดเจอโรคร้ายอีกเพราะฉะนั้นอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการเรื่องความเสี่ยงให้เหมาะสมกับ
อ่า ครับ อืม ครับ
budget ที่เรามีเอ๊ะเราจะจ่ายเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยที่มันพอได้ก็ลอง
ฮะ
ก็ต้องหาละตอนนี้คงต้องมองสองเรื่องหลักคืออ่าเขาเรียกว่ารายรับรายจ่ายบริหารให้ดีสองความเสี่ยงที่ต้องจัดการหลังจากนี้นะครับ
ครับ อย่างเรื่องการลงทุนนี่มีมีการรับมือความเสี่ยงไว้ล่วงหน้าอะไรบ้างไหมฮะ
การลงทุนส่วนใหญ่พี่มองเป็นจัดพอร์ตระยะยาวเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเรื่องไม่ได้เก็งกำไรคือคือถ้าสายเก็งกำไรมันก็ต้องมีเงินเหลือเหมือนที่เมื่อเช้าเราคุยกัน
อ่า
<laughs> ทั้งหุ้นต่างๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่ที่มาวางแผนการเงินกับพี่ก็จะเน้นระยะยาวก็จัดพอร์ตการลงทุนแบบเป็นเป็นพอร์ตไปอ่าสั้นกลางยาวอะไรเงี้ยครับอ่า
ฮะ โอเค ก็คือแทอ่าอ่าบริหารความเสี่ยงด้วยการกระจายถูกไหมฮะแทนที่จะไปลงแต่ในหุ้นอย่างเดียวหุ้นไทยอะไรก็ต้องกระจายไปลงในสินทรัพย์อื่นเพื่อเพื่อกระจายความเสี่ยงเอาไว้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ครับใช่ครับ
อ่าแล้วในมุมมองของการเป็นนักวางแผนการเงินอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่ามองว่าคนทั่วไปมันจะมองว่าการวางแผนการเงินว่าพอพูดคำว่าการวางแผนการเงินมันจะนึกว่าเป็นการออมเงินใช่ไหมล่ะเก็บเงินลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วองค์ประกอบของการวางแผนการเงินนะครับจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของเก็บเงินออมเงินมันมีประเด็นมุมมองอะไรที่เราต้องคิดบ้างอะครับ
ครับ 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 จริงๆถ้าจะบอกว่าเราอยากจะให้ใครที่มีมุมมองที่มันดีขึ้นจริงๆอาจจะขอเป็น mindset ดีกว่าเนาะจริงๆอยู่ที่ mindset นะน้องเอจริงๆแล้วองค์ประกอบต่างๆพี่มองนะอันที่หนึ่ง
ครับผม
mindset เลย mindset เรื่องแรกเนี่ยเรื่องเกษียณอันนี้อันนี้จะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยว่า mindset เรื่องเกษียณเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเอ่อตัวสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยเราคงเห็นอยู่แล้วว่าพอเราเห็นอย่างเงี้ย
อื ม
ตอนสมัยย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยที่เพิ่งรู้จักการการเก็บออมเนี่ยสมัยก่อนเราเป็นพนักงานกินเงินเดือนก็ไม่สนใจแต่วันนี้
ครับ
mindset เราต้องเติมอันที่หนึ่งนะก่อนที่จะวางแผนการเงินอะไรสักอย่างพอเห็นเอ๊ะเห็นหน้าแบบนี้ปุ๊บเรารู้เลยว่าเราอยากจะเป็นคนกลุ่มบนๆแล้วอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์กับสี่เปอร์เซ็นต์
อืม ต้องตัดสินใจก่อนต้องตัดสินใจก่อนใช่ไหมว่าเราจะเป็นคนแบบไหนอ่า
เออต้องตัดสินใจก่อน ใช่ ใช่เราคงอยากอยู่บนๆเป็นสามเหลี่ยมถูกไหมฮะอ่าอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มาถามตัวเองอย่างผมเนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องการเงินเลยนะจนกระทั่งเริ่มเห็นคนมาบอกว่ามันมีแค่คนสองกลุ่มเองอ่ะใช้ก่อนเก็บกับเก็บก่อนใช้อ่ะน้องเอ
ครับ อืม
ใช้ก่อนเก็บคือรายได้ลบรายจ่ายเหลือเป็นออม
ครับ
กับเก็บก่อนใช้คือรายได้งบเงินออมเขาบอกว่าเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นคนมีเงินเก็บเนี่ยคือ mindset ที่ต้องเติมตั้งแต่แรกพอเรา
คือต้องได้มาปุ๊บต้องเก็บไว้ก่อนเลย
ใช่พอพี่ได้ mindset แบบนี้ปุ๊บตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้มีครอบครัวนะโอ้เก็บออมมาเรื่อยเลยตั้งแต่ยี่สิบห้า
ครับผม
ยี่สิบหกไล่มาหาเงินเก็บหาเงินเอ้ยเราจะเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ดีอาจจะเกินทฤษฎีทฤษฎีตอนแรกบอกให้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เราบอกเฮ้ยขอเยอะกว่านั้นได้ไหมมันยิ่งทำให้เรามี
อ่าถ้าเราทำได้เนาะอ่า
ใช่ใช่อันนี้คือ mindset ก่อนงั้นพอเรามี mindset เอกตรงเอเราก็มาดูว่าถ้าวันนี้เราอยากเป็นคนกลุ่มไหนอันนี้เรามาแชร์นะคือคืออยากถ้าเราเติม
ครับ
mindset เนี่ย mindset อันที่หนึ่งคือถ้าเราคนที่คนที่มีปัญหาทางการเงินคือถ้ามองแบบมองแบบพูดกันเป็นภาษาบ้านๆเออถ้าเรามีโอกาสต้องเป็นคนจนตลอดกาลส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะนี้ครับรายได้พอ
วนเวียนกันอยู่เนี้ยไม่มีที่สิ้นสุด
ก็จะน้อยกว่ารายจ่ายน้อยกว่ารายจ่ายนะน้องเอดูดิในภาพสุดท้ายคนกลุ่มนี้คืออะไรฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวนจรเป็นอย่างเงี้ย
อ่า ครับ เป็นหนี้
แล้วก็ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันก็สุดท้ายคนที่เป็นกลุ่มนี้จะหนีขึ้นบนยากมากคือรอดยากมากก็จะต้องพึ่งพารัฐหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องอาชญากรรมต่างๆมากมายถูกไหมที่มันมีประกาศสังคมตามมาอันนี้คือสิ่งแรกเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ ครับ
mindset เราก็ต้องเติมใหม่เฮ้ยแล้วถ้าจะเขาเรียกว่าหารายได้มากกว่ารายจ่ายก่อนแต่ส่วนใหญ่พอเหลือเสร็จไปเจออะไรรู้ป่ะชอบไปสร้างหนี้เนาะน้องเอ
อ๋อ
คืออะไรเช่น
เหลือไม่ได้เลย เหลือไม่ได้เลยต้องไปผ่อนตลอด
ซื้อนู่นซื้อนี่เออผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมือถือต่างๆเนี่ยมันสุดท้ายวงจรเงินผ่อนมันโตแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีเงินเหลือไปลงทุนนะ
ครับ อ่า อันนี้อาจจะดีกว่าคนเมื่อกี้ที่เป็น เป็นแบบว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง
ใช่
อันนี้เหลือ แต่ว่าเหลือแล้วเอาไปผ่อนตลอดเลย
ใช่
ทำงานหนักตลอดเวลา
คน คนกลุ่มนี้เลยทุกวันนี้เลยเห็นว่าคนแก่เรายังทำงานหนักต่อไปเพราะว่าวนวงจรเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหม
ครับ
งั้นถ้าจะดีกว่านั้นก็อาจจะต้องเป็นคนที่อยากรวยก่อนแก่น้องเอก็คือ
อืม
รายได้ลบรายจ่ายเหลือไปออมไปลงทุนอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มดีขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ปัญหาคือส่วนใหญ่คือวินัยการเงินคนคนกลุ่มที่สามนี่พอ
อ่า
mindset เราเริ่มดีแล้ววินัยการเงินเราเสียเพราะว่าพอวันหนึ่งเราหยุดออมไปลงทุนเพราะว่าเราทำไม่ได้ต่อเนื่องไงเพราะว่าเอ้ยพอรายจ่ายมันเพิ่มขึ้นอ่ะคนเราพอรายจ่ายมันเพิ่มขึ้นอ่ะน้องเอมันก็จะกลายเป็นเงินเหลือน้อยลงก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยลงทุนเราค่อยออมต่อสุดท้ายก็ไม่เหลือเพราะฉะนั้นอันนี้คือก็ยังไม่ดีพอนะสุดท้ายเราต้องเลือกเป็นคนที่
ครับ ครับ อืม อ๋อยังไม่ดี อ่ะ ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ
เงินล้าน
อันนี้คือแนะนำละ
ใช่
<laughs> นะฮะ
อันที่หนึ่งต้องหารายได้เพิ่มแล้วก็คือทำไงให้รายได้เราเพิ่มตลอดก็ต้องขยันขึ้นแล้วก็ต้องมีเงินหักไปออมก่อนเหลือค่อยไปจ่ายถ้าภาษาทางการเงินเขาเลยบอกว่า
ครับ
pay yourself first คือเก็บก่อนใช้แล้วก็หาแล้วก็ทำแล้วเอาไปลงทุนต่อเนื่องอันนี้ก็คือ
ครับ
เราเห็นวันนี้มีการลงทุนมากมายในในเนื้อหาเราเนี่ยโอ้โหผมว่าถ้าเรามี mindset เหมือนคนสุดท้ายเนี่ยมันจะมันจะได้อันนี้คือสิ่งที่
ครับผม
ที่ตอนเราเราต้องเข้าใจ mindset หลังจากนั้นน้องเอเราต้องเข้าใจเรื่องแผนการเงินอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะบอกเลยว่าหลังจากโควิดมันจะความสำคัญมากขึ้นเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
โอเค ครับ
อันที่หนึ่งเราต้องมีรายรับรายจ่ายต้องเหมาะสมก่อนเห็นไหมก็คือบริหารเงิน
อ่า
cash flow management คือ step แรกก็คือพอมีเงิน
ที่พี่กิตบอกว่าต้องมีวินัยก่อนตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ วินัยการเงินอ่าพอวินัยการเงินเราผ่านเสร็จความเสี่ยงที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเราต้องจัดความเสี่ยงดีพอหลังจากนั้น
อ่า
เฮ้ยออมเงินลงทุนเราจัดจัดการหรือยังก็จะทำให้ให้ให้แยกไปหลังจากนั้นเงินเหลือเอาเลยวันนี้ฟังคุณคุณอะไรนะคุณลงทุนศาสตร์ใช่ไหมคุณเบสเฮ้ยอยากลงทุนจังเลยเอาเลยเราไปลงทุนนะเราเปิดพอร์ตหุ้นนะหลังจากนั้นเหลือวันหนึ่งส่งมอบความมั่งคั่งให้ลูกหลานอันนี้ก็เป็น
ครับผม <laughs> Yes อ่า
step สุดท้ายอ่าแต่เราอย่าลืมไปวางแผนภาษีด้วยถูกไหมน้องเอ
โอเค โอเค อันนี้ก็เหมือนกับอ่าหลักการจัดการทางการเงินที่เราอยากจะแนะนำที่แบบว่าสมาคมนักวางแผนนะเนาะเขาก็คิดมาถูกไหมฮะอ่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพรวม ใช่ก็ทั่วโลกใช้แบบนี้ครับเพราะฉะนั้น
แล้วก็ก็คือมันต้องเป็นโฟลว์ตามนี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีเงินเหลือแล้วรีบไปลงทุนเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะรัดขั้นตอน
ซึ่งมันจะเป็นภาพนี้นะเอเดี๋ยวผมพี่ต่อให้
<laughs> ยังไงนะฮะ
คือส่วนใหญ่พอเป็นภาพคือพอเราข้าม
โอเค
step มันจะเป็นภาพนี้น้องเอคือตอนแรกเป็นภาพนี้ใช่ไหมแล้วประกลายเป็นภาพ
อ่าเราควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ภาพนี้คือเงินเหลือลงทุนเหมือนที่น้องเอว่า
อ๋อนี่คือคนส่วนใหญ่มักจะคิดอย่างนี้
แล้วก็ ใช่แล้วมันเกิด
อยากรวยก่อนนะ
แต่แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับถ้ารวยก็คือรวยไปเลยเหมือนกับเศรษฐีหุ้นบ้านเราก็อวยพรให้ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่อย่างที่บอกเราเห็นตัวอย่างแล้วว่าคนที่เข้าตลาดหุ้นยี่สิบ
อ่า ครับ อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาถูกไหมไม่แบบขาดทุนถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเกิดพลาดพลั้งอ่ะแล้วมันเป็นภาพนี้กับเราอ่ะแต่มันไปเกิดขึ้นกับเรานะน้องเอไปเกิดขึ้นตอนห้าหกสิบอ่ะหกสิบมันกลับตัวไม่ทัน
ครับ อืม โอ้โห
ถูกไหมครับ
โอ้โหเงินเงินเกษียณที่เก็บมาทั้งหมดนี่อาจจะหายไปเกินครึ่งเลย
ใช่ อันนี้ก็เป็น mindset ที่สำคัญว่าเราควรจะต้องจัดการอย่างเป็นระบบแบบนี้อีกอันนึง step ความเสี่ยงจะหายไปเรื่องจัดการความเสี่ยงแบบข้อเมื่อกี้เราหายไป
ครับ
เพราะว่าเราเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเกิดเราโชคร้ายต้องเป็นมะเร็งเป็นประกันเอ่อเขาเรียกว่าทำอ่าเป็นป่วยหนักๆอุบัติเหตุร้ายแรงหรือ
เป็นโรคร้ายแรง อ่า
รถชนไปชนรถเบนซ์เข้าไม่มีตังค์จ่ายไอ้พอร์ตการเงิน
ฮะ
investment port retirement port มันต้องเอามาจ่าย ข้างล่างก็กลายเป็นตู้เซฟเราอ่ะไอ้ที่เราเก็บเก็บหายหมด
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของ
เพราะเราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเราจะมีแต่เงินลงทุนตอนนั้นเราก็ต้องไปขายออกมาแล้วถ้าเกิดตอนนั้นขาดทุนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ จบเลย
อืม
เนี่ยครับน้องเอเนี่ยเนี่ยอันนี้คือฝากไว้เนี่ยประมาณนี้ครับสไลด์นะครับ
โอ้ โอเคครับอ่าล่ะครับ แล้วก็อันนี้เราก็น่าจะได้เห็นภาพคร่าวๆนะ ผมเชื่อว่าอ่าท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจหลักการแล้วอ๋อเห็นว่าเอ่อการวางแผนการเงินจริงๆมันไม่ใช่แค่การออมนะ มันคือเรื่องของลำดับขั้นตอนที่ที่เหมาะสม ตั้งแต่บริหารรายรับรายจ่าย
ที่เหมาะสม
มี mindset ที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
มีเงินเหลือออมก่อนแบ่งบางส่วนมาสร้างความคุ้มครองที่เหมาะสมมันนะครับ
ใช่
อ่าพี่พี่กิตคิดว่าจากสถานการณ์แบบนี้ที่เราคุยกันว่า new norm new norm ในยุคนี้อะไรหลักการใหม่ๆเข้ามาเนี่ยครับ
ครับ
มันจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยครับ
ครับ
รับเรื่องการวางแผนการเงินมามาจัดการกับตัวเองได้มากขึ้นยังไง เช่น มันจะทำให้เราตระหนักไหมว่าเฮ้ยตอนนี้ทุกคนต้องมาวางแผนการเงินหรือเอ่อคนทั่วไปอาจจะมองเรื่องของเริ่มมองหาผู้ช่วยอ่าจ้างนักวางแผนมามากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แนวโน้มในอนาคตพี่พี่กิตมองไว้ว่ามันจะกระทบต่อต่ออาชีพหรือว่าต่อใครยังไงบ้าง
พี่พี่ พี่มองอย่างนี้นะครับคือ new normal อ่ะเกิดขึ้นแน่นอนคือ new normal คือ ใช้ชีวิตปกติต่อไปแต่ต้องเป็นรูปแบบใหม่นะ อ่าหลังจากนี้คือคือเอาเป็นว่าบางคนบอกให้รู้แล้วว่าวันนี้ต้องเก็บออมไว้วันนี้รู้แล้วต้อง
ครับ อืม
มีเงินสำรองฉุกเฉินนะครับซึ่งคนตอนนี้คนจะมีสองกลุ่มคนตอนนี้คนตระหนักเรื่องกลัวเจ็บเฮ้ยแล้วเราจะมีตังค์หรือเปล่าแล้วกลัวจนเราจะมีเงินหรือเปล่าถูกไหมอันนี้คือ
โอเค
new normal หลังจากนี้นะพี่เชื่อแบบนั้นนะครับแต่
เริ่มกลัวเจ็บและกลัวจนมากขึ้น
ใช่ใช่นะครับจะจะเริ่มเริ่มกังวลแล้วนะครับเราเห็นภาพแบบหลอดหลอนเราในช่วงนี้มากมาย
<chuckles> เออ ฮะ
แต่ พอคนจะทำไประดับหนึ่งนะน้องเอเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมความเคยชินแล้วก็อาจจะวินัยลดลดลงอันนี้เป็นเรื่องเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหม
ครับ อ๋อ
เหมือนนักกีฬาอาชีพน้องเอ
ยังไงนะฮะ
นักกีฬาอาชีพเช่นสมมติอ่าพี่ชอบอ่าอะไรดีอ่ะอ่าพี่ชอบเทนนิสดูเทนนิสโอ้โหนักเทนนิสเก่งๆมากมายมือหนึ่งของโลก
อ่า ครับ
น้องเอครับมีเขามีโค้ชไหม
มีเนาะ
มีนะแต่แล้วโค้ชโค้ชโค้ชบางคนไม่เคยเป็นมือหนึ่งของโลกถูกปะ
เออ อ้าวโอ้ไม่จำเป็นว่าคนนี่ต้องเก่งเท่ากับนักกีฬา
ใช่ใช่แต่นักกีฬามือหนึ่งของโลกส่วนใหญ่จะจ้างโค้ชเพื่อมามามาช่วยมอนิเตอร์เขาเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า โอเค
ขนาดคนที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งของโลกอ่ะเขายังต้องจ้างโค้ชเพราะจริงๆแล้วพอมาเรื่องการเงินส่วนใหญ่นะอ่ะพี่พี่แอบโชว์อันนี้อันนี้หนังสือออมก่อนเร็วกว่าเห็นชัดปะพี่เอามาพี่อ่านเล่มนี้เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ครับ โอเค ครับ
แล้วยี่สิบปีก็สอนเรื่องการเงินเรื่องการออมเรื่องอันนี้ของคุณนวกร
สภาพหนังสือยังดูดีอยู่เลยนะฮะ
พิมพ์คนที่แปดแล้วนะคือแบบสอนเรื่องเงินของฉุกเฉินนะยี่สิบปีที่แล้วนะก็คุยเรื่องนี้นะครับสอนเรื่องนี้กันนะฮะแต่
<chuckles> ฮะ ครับ เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมครับอันนี้ก็เหมือนเดิมแสดงว่า
<chuckles>
new normal ต่อไปอ่ะคนจะรู้แล้วว่าเฮ้ยโอเคฉันต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วแต่วันนี้อาจจะต้องหาโค้ชหาที่ปรึกษาการเงินเพราะฉะนั้นหน้าที่อย่างผู้อาชีพอย่างพวกเราหรือเอที่เป็น
โอเค
ซี เอฟ พี น่ะมันก็เลยจำเป็นที่ต้องออกไปช่วยคนไปวางแผนหรือไปออกไปโค้ชไป
ครับผม อืม
ไป revise แผนการเงินเขาอ่ะ
โอเค โอเค
อันนี้ครับ ไม่รู้
นั่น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 อาจจะหมายความว่าจริงๆแล้วคนเราก็ตระหนักเรื่องการวางแผนการเงินนะเนาะแต่พอมันห่างจากไอ้เรื่องอะไรไปนานๆปุ๊บบางทีวินัยเราเริ่มละเลยมันก็เลยต้องมีเหมือนโค้ชมาคอยตีกรอบให้อยู่ในกรอบที่เข้าที่เข้าทางอย่างนี้
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ใช่มันเหมือน มันเหมือนกับคนแบบมีความคิดตัวเองอ่ะเฮ้ยอยากจะทำอย่างเงี้ยอยากลงทุนเองได้ไหมอ่ะมันเหมือนกับดื้ออ่ะเนอะเหมือนตีตีเทนนิสจะทำแบบเนี้ยได้ไหมมันไม่เชื่อโค้ชอ่ะอะไรอย่างเงี้ยน้องเอ
<chuckles> อยาก อ่า เออโอเคครับอ่ะ
<laughs>
ได้เวลาในช่วงสุดท้ายนะครับก็อยากจะให้พี่กิตช่วยฝากอะไรสักนิดนึงนะครับกับท่านผู้ชมในฐานะเป็นนักวางแผนการเงินนะครับว่าในช่วงเวลาแบบนี้นักวางแผนการเงินอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้าง
โอ้ อันนี้เป็นสไลด์ที่เอ่อคือจริงๆแล้วเป็นเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือก็คือของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
อืม ครับผม
อันนี้ขึ้นจอเนาะนะครับก็คือเป็นบทความที่พี่ได้เขียนกับ
ครับ
aomMONEY เมื่อตอนหลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตไปสองวันนะเราก็อยากจะเขียนอะไรที่เป็นคนที่ให้กับคนไทยได้เรียนได้ทราบได้
โอเค
ข้อมูลรู้ไหมครับว่าเวลาพี่จบสัมมนาในการให้บรรยายนะพี่จะถามเขาเสมอเลยว่าปรัชญาของสิบพอเพียงอ่ะมีเรื่องอะไรบ้างน้องเอรู้ป่ะ
ครับ
รู้ไหมว่าคนที่ฟังอยู่อ่ะ ตอบไม่ได้
นึกเราพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงอาจจะคิดแต่ว่าอยู่ทุ่งนาเลี้ยงสัตว์หรือหรือเปล่าใช่ไหมฮะจริงๆมันคืออะไรบ้างครับหลักการ
ไปปลูกพืชเออ แล้วพี่ รู้ไหมครับว่าจริงแล้วถ้าทุกคนหรือคนไทยไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก่อนโควิดหรือหลังโควิดนะหลังจากนี้ถ้าเราน้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านนะมันคือรากฐานของการวางแผนการเงินของคนไทยเลยอ่ะมาดูกันมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะอยากจะฝากปิดท้ายเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ข้อแรกครับในหลวงเราสอนให้พอประมาณนะครับใช้จ่ายอย่างประหยัดตามรายได้ที่เรามีอย่าจ่ายเกินตัวอย่าเป็นหนี้ถ้ามีรายจ่ายเยอะก็จะต้องหาเยอะตามไปด้วยอย่าต้องเบียดเบียนคนอื่นอย่าไปกู้มาเห็นไหมอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ครับ โอเค
นะฮะข้อสองครับ ต้องมีเหตุผลนะเช่นน้องเอจะไปซื้ออะไรหรือใครจะไปซื้ออะไรต้องตอบตัวเองก่อนอะไรมันอยากได้เป็น
อ่า
want หรือ need นะฮะ
อ่านี่คือตามอารมณ์หรือว่ามันเป็นเหตุผลถูกไหมฮะ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะ ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
คือคือไม่ใช่หมอบอกว่ารวยไม่ได้นะครับจะซื้อกระเป๋าแพงๆได้จะซื้อรถหรูๆได้ถ้าคุณหามาได้ก็ซื้อได้นะครับสองข้อเนี่ยส่วนใหญ่
พอประมาณเหมาะสมเหมาะสมกับฐานะใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่พี่พี่ว่า พี่ว่าพอพอเข้าใจก็คือพอประมาณมีเหตุผลก็คืออ๋อมันเป็นหนึ่งข้อสองแต่ข้อสามนะครับเป็นอะไรที่ขาดกันเยอะมากๆเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็คือข้อนี้ตรงกับความไม่ประมาทในชีวิตครับ
ครับ อืม
มีเรื่องอะไรบ้างครับประมาทเรื่องแรกคือความเสี่ยงนะที่เราเห็นกันอยู่รถชนไฟไหม้น้ำท่วมต่างๆเราอาจจะเรารับมือไม่ไหวอะ
ครับผม ครับ
ถูกไหมอันที่สอง ตกงานหรือเปลี่ยนงานกระทันหันบางคนมีเงินสำรองไม่พอ
ครับ
ถูกไหมครับ ข้อที่สาม แก่ชราเรามีเงินสำรองไว้พอหรือยัง อันเนี้ยครับแล้วข้อสุดท้ายครับการลงทุนส่วนใหญ่เรามีความรู้ในสินค้าการลงทุนนั้นเพียงพอแค่ไหน
อืม ครับ
จริงๆแล้วสามข้อเนี่ยครับพอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอ่ะผมขอฝากให้จริงๆมันคือคือน่าเสียดายที่เราได้ยินคำนี้มันยาวนานนะน้องเอเหมือนกันไหมน้องเอได้ยินคำนี้มายาวนานแบบพี่เนาะนะครับ
ครับผม ตลอดเวลาเลย
แต่ แต่คนไทยน้อมนำไปใช้น้อยมากถ้านำไปใช้ได้อย่างอย่างถูกต้องอ่ะเราจะปัญหาทุกวันนี้เราจะน้อยลงจริงๆแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนการเงินที่เป็นอาชีพของพวกเราอยู่ตรงนี้ครับน้องเอ
ครับ โอเคครับก็อ่าตามเท่าที่กิจพี่กิตฝากไว้นะครับอย่าลืมนะครับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่กิตมากนะครับสำหรับ
<laughs> ใช่ ครับ
คำแนะนำแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับสู้ๆครับ